สวัสดีค่ะ แฟนคลับที่น่ารักของพี่กุ้งนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาเปิดประเด็นกันเลยนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรกันเอ่ยอย่าน้อยอกน้อยใจไปเลยค่ะ ถ้าเกิดใครนะคะทำคลิปให้พี่กุ้งนะคะ กรุณาแท็กมาให้พี่กุ้งเลยนะคะ เพราะว่ามีการต่อว่าต่อขานกันมา ว่าพี่กุ้งขาเห็นพี่กุ้ง repost คนนั้นไม่ repost หนูไม่ repost ผม พี่กุ้งอยากบอกนะคะว่าถ้าพี่กุ้ง repost ใครมาขออนุญาตลบนะคะ เพราะว่าเกิดปัญหากันว่าเรารักแฟนคลับไม่เท่ากันนะคะ อยากบอกนะคะว่าพี่กุ้งทำอะไรนะคะชัดเจน รักได้ก็เกลียดได้แต่ดีได้ก็ร้ายเป็น รู้สึกยังไงแสดงชัดเจนตรงๆอย่างที่เห็นไม่เคยล้อเล่นกับหัวใจนะคะ เอ๊ะ อันนี้เป็นกลอนอะไรเอ่ย ที่แฟนคลับมอบให้มา เอาเป็นว่าพี่กุ้งอ่านให้แล้วนะคะ แต่ถ้าอยากให้พี่กุ้งรับรู้ความรู้สึกแท็กเข้ามาเลยค่ะ แล้วก็ขอบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไอ้ที่พี่กุ้ง repost มาพี่กุ้งขออนุญาตลบนะคะ เดี๋ยวเกิดกระแสรักแฟนคลับไม่เท่ากันสำหรับวันนี้รักทุกคนค่ะ เด่นดังรวยนะคะ